พี่น้องจ๋า เห็ดปวกใหญ่แล้ว แล้วแม่นเห็ดปวกไก่น้อยพี่น้อง พุ้นน่ะ เห็นบ่พี่น้องจ๋า พุ้นน่ะ บ่ธรรมดาเด้ เต็มโพนนี่เลยเด้พี่น้อง ข้างในแน่ ทั้งข้างแน่ แม่นไปเบิดพี่น้องจ๋า มาเด้อ มาเก็บซอยกัน มาเก็บซอยกันพี่น้อง หมก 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 เก็บไปหมก เห็ดปวกไก่น้อย
เอ้ย มันเราเป็นตาอ่อนซ้อนคือหยังนี่ตัวพี่น้อง พุ้นน่ะ เฮ็ดจังใดจังสิเก็บเบิดพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เต็มอยู่
ให้เพิ่นเบิ่งแน่
อันเก็บกะยากเด้อ อัน พุ้นน่ะพี่น้องเบิ่ง พุ้นมันเต็มเข้าไปฮอดในป่าพุ้นเด้พุ้น
เก็บกะยากเด้อ
เบิ่ง นำไฮ่นานี่ อันนี้นาสาวจิ๊บเด้อนี่ โพนนี่มันบ่ เกิดทุกปี เกิดทุกปีพี่น้อง เกิดทุกปี
เอาอันเก็บกองไว้สักคนพี่น้องจ๋า จังสิเอาแนวมาใส่
พุ้นน่ะ
เก็บ
มันบ่แม่นน้อยๆเด้พี่น้อง
มันเป็นจีเป็นจีอยู่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังได๋สิเอา เอาเบิดนี่
แม่น
เฮ็ดจังได๋สิเอาเบิด เฮ็ดจังได๋
<laughs>
พุ้นน่ะ นั่งหม่องเดียวนี่สิได้หอบหนึ่งเลยนี่ มันแซ่บกว่าอันเห็ดอันนั้นเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดเข็มทองเนาะ
เออ มันคล้ายๆ จะไปหมกกะแซ่บแซ่บพี่น้อง
หมก หมกเห็ดปวกไก่น้อย นี่ เก็บจังเสียพี่น้องจ๋า
ค่อยๆเก็บ
ค่อยๆเก็บ
เก็บกะยาก
เก็บกะยากเด้อ
ล้างกะยาก พุ้นน่ะพี่น้อง ขาวเต็มพื้นอยู่พุ้นน่ะ
บัดล้างนี่ติ
<laughs>
บัดล้างนี่ติล่ะ
บัดล้างกะขี้คร้านล้าง
เออ เฮ็ดแล้วจังได๋ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ จะมาเบิ่ง นี่ติล่ะ เบิ่ง ข่อยได้มาเป็นจุกเลย จุกหนึ่งเลยพี่น้อง ถ้ามันอยู่ร่วมกันจังซี่มันจะเอาง่ายอยู่ มันเป็นจุกนะ เฮาดึงเป็นจุกจังซี่ พุ้นน่ะ ค่อยทำนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ค่อยทำ ค่อยทำ อย่าทำแรงนะจ๊ะ เดี๋ยวผุพังจ้ะ ทำแรง เห็ดปวกไก่น้อยนี่เด้อพี่น้อง เอาได้ซ้ำเอาเด้อ เพราะว่ามันสิมางมเก็บให้มันเบิด มันก็สิบ่เบิดล่ะ เออ
แต่โพนนี่ได้กินทุกปี จอบโลดนะ มีทุกปี
มีทุกปี
แม่น
โพนนี่
เกิดเต็มโพนเด้อพี่น้อง พุ้นทั้งพุ้นก็มี ทั้งตะเวนออกโพนพุ้นน่ะ แต่ว่ามันสิหลายทั้งนี้ล่ะ ทั้งไฮ่นา
โอ้ย ตอนไปล้างนี่ติล่ะ
<laughs> ตอนไปล้างจักสิว่าแนวใดล่ะติ
มันแซ่บอยู่แล้ว
เหยียบเหยียบเหยียบ
เหยียบเหยียบเหยียบแล้วบ่
เหยียบแล้ว
โอ๊ย หากินเหยียบแล้ว เฒ่า
ใส่ยกตีนขึ้นด้วย
มองเฒ่าเด้
ว่ามันเหยียบแล้วล่ะ นั่น แปรแดดแปดอยู่ตีน
แปรแดดแปด โอ๊ย
พี่น้อง
บ่เห็น บ่เห็นพี่น้องจ้า
เออ เอาเป็นหยังพี่มาเก็บหลายๆ
ไปเก็บหม่องผู้นี้มันจังดอกไง
ค่อยๆเด้อ มีมดระวังนำ
พี่น้อง เบิ่งติล่ะพี่น้องจ้า
อุ้ย แบบงาม
อันนี้คืองามเลยนี่ ตาย ซะซื่อๆ จังใด
เออ
บรรจงเก็บ บรรจงเก็บพี่น้อง
บ่แม่นน้อยๆเด้พี่น้อง แต่มันแดด
มันแดด
พุ้นน่ะ เบิ่งถ่ายบ่ค่อยเห็น เบิ่งเด้อล่ะ พุ้นน่ะ พี่น้อง จักสิว่าจังใดพุ้นน่ะ บ่ได้เว้าเด้ แต่ว่าปีนี้ยังบ่หนาเด้ ปีกายนี่สาวจิ๊บแบบแนมบ่เห็นพื้นขี้ดินเลยเด้พี่น้อง เพราะว่ามันหลายแฮงอีหลี บานเต็ม ถ้าบ่บานก็บ่เป็นตาเก็บ
บ่ มันเก็บบ่ได้ดอก คันบ่บานนี่ แม่น เฮ็ดจังใด เฮ็ดค่อยๆ พี่น้อง บรรจงเก็บ บรรจงเก็บ เด้อ เบิ่ง นี่คือดอกงามแฮงพี่น้องจ้า
พุ้นน่ะพี่น้องเบิ่งเด้อล่ะ งามมึง
อุ้ย เอาลงเดียวนี่ก็พอแล้ว
เออ
บ่ต้องย่างเข้าไปข้างในดอกนี่
ซ้ำพอหมกกินเนาะนี่ มันบ่แม่นอันนั้นเด้พี่น้อง บ่ได้เว้าเล่นเด้ พุ้นเห็นบ่ มันขาวเข้าไปฮอดข้างในพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ หกหก
หนึ่งพอดีหั่นละอะ
พุ้น หกหก พุ้นอยู่ข้างในพุ้น พุ้นน่ะ ขาวไปเบิดพุ้นพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ย่างเข้าไปดอก
คันลั่นฮอดมื้อนี้มื้ออื่นก็บ่ได้แล้ว
แม่น
เฒ่า
แม่น แบบซ้ำนี้ละพอเก็บ
อื่นสิเฒ่าแล้ว โอ้ย มันน่ะ ยายผักเราไปล้างแล้วได้เนาะ
โอ้ย แล้วก็แช่น้ำเกลือ แล้วก็ส่งเล็ง ส่งเล็ง ส่งเล็ง
แม่น มันก็ต้องเฮ็ดจั่งซั้นล่ะ เพราะว่ามันน้อยนะ
แม่น
เห็ดปวกไก่น้อยนะจ๊ะ
เออ เขาเอิ้นเห็ดปวกไก่น้อย หมกแซ่บๆ ใส่ผักอีตู่หอม
ๆ หมกข้างขี้เถ้า
ขาวเต็มอยู่พี่น้องพุ่นน่ะ
หมกข้างขี้เถ้านะ
มันที่ล่ะ เด้อ
จักสิยุบเอาใส่ก่อนหั่นนะ เดี๋ยวนี้
แบบขาวแบบงามพุ้นน่ะ เบิ่งมันถืกแดดแล้วมันขาวว่าซั่นพุ้นน่ะ บักหลายหนึ่ง
จังใด
สาวหน้าลาวจะสิเก็บจังใด
สิเก็บหม่องจังได๋ก่อน ก็เป็นจูมเป็นจีกันอยู่ เอ้า <coughs> เก็บอยู่แต่หม่องเดียวกับบ่แล้วหรอกนี่ จังใดสิเอาเบิดนี่
พี่น้อง แฮงถืกแดดแฮงขาวพุ้น
<coughs> มาพ้อนี่ก็ตะเว็นบ่ายแล้วเด้พี่น้อง
แต่เช้ามันก็บ่เห็นแล้ว มันน่าจะเป็นดอกจุ่มๆ อยู่พุ้นนะพี่น้อง เบิ่งนี่ล่ะ อยู่ในพุ้น ขาวขึ้นไปฮอดถึงโพ้นพุ้นพี่น้องเอ้ย จักสิเอาจังใดแล้วก็เอาได้ซะซ้ำเอานี่ล่ะ
บ่ได้ซ้ำเอา
แต่ขาวๆ พุ้น งามนะ
โอ้ย แดดก็
แดดก็พอแดด
พี่น้อง
พุ้นน่ะ หวี พุ้นน่ะ พี่น้อง โอ้ย บักขาวเด้อ
สิเอานี่แล้วบ่ ซ้ำ บ่ต้องมนไปเก็บให้มันยุ่งยากวุ่นวาย
ข้างในบ่ได้เก็บดอก ผู้ปีก็ปล่อยถิ่ม นี่ล่ะ เก็บกินแต่หม่องนี่ล่ะ หม่องมันเกิดหลายๆ นี่
สิได้แต่นี่ล่ะนี่ ค่อยๆ พี่น้อง เฮ็ดค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆ
หยุ่มมือหนึ่ง
ยามไปล้างก็สิซาวโปะๆ เอาโลดวะ
แม่น ใส่แช่น้ำเกลือ
เอาอีกจักกำก่อนนะ
เออ กำก็สิพอดีแล้วพี่น้อง
แซ่บเด้อพี่น้องเด้อนี่
หมกแซ่บๆ เด้อ ทางไฮ่นาก็มีพุ่น ดอกงามๆ เด้อพี่น้องพี่ เป็น
เอาบ่เบิดแล้ว
เป็นจุ่มเป็นยุมอยู่พี่
ใส่สิไปเอาเบิด มันหลาย
เห็ดปวกไก่น้อย
เอาขออนุญาตเก็บก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เออ เก็บอีกจักหน่อย
ขออนุญาตเก็บอีกจักหมกหนึ่ง ก็สิพาเมือดอกพี่น้องจ้า
<laughs>
จ้า
เออ ให้เบิ่ง นี่เอา นี่ อันนี้คือผลงานที่เก็บได้เมื่อกี้นี่เด้อพี่น้อง กล้องเอาย่อไว้นี่ละ บ่ได้เอาแนวมาใส่ <laughs> เบิ่งแน่ละ มันก็บ่แม่นน้อยๆ เด้พี่น้อง พุ้นน่ะ ถ้าได้ล้างออกไหม พุ้น ล้างยากเติบ
เต็มดอก ตั้งแต่ว่าไก่น้อย
เห็ดปวกไก่น้อยจ้า